เอาพาสายสิ่งขี่รถบัดนี้พูดไป
ว่ามัวกันนะไม่แกต้องกินมา
<laughs> เออทูทูทูยาทูยาไปไว้
ทูได้ลูกทูได้ ทูลูก
ทูทูทูยาทูยาทูยา
อ่ะถูกยาเลยลูก อ่ะ
ทูยางามๆ
อ่ะถูกยางามๆอ่ะ
ยังบ่ตื่น
มือหนึ่งมือหนึ่งอะชอบหนึ่ง หรือว่าชอบหมื่นก็ชอบ
มื้อนึง
สบายดีเถิก
ปอ
นมมือไว้ไว้
ละลายเลยเป็นมึงกูอยู่เหี่ยวแล้วมึงกะเขาแบบเป็นผู้ชายได้แน่เลยผู้ชาย
เอาไว้มันก็
เปิดมาก็กิน สายกินเด้
กินนมปะ
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า เออ คือเดี๋ยวเบิ่ง YouTube มันติดลิขสิทธิ์
อยากไปได้ไหนกินไปกินไปเดี๋ยว
นี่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 เฮ้ยพี่
ถอยมา
มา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 
ถอยมาจ้ะ ถอยมาเงินเดี๋ยวไปเจอ สาวพัน ถอยมา
นี่เด้
พูดกับกล้องพูด
พี่เถิก มานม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 มามา มามา
ไปมาโอเคเว้ยมัน
โอเค
มาสิให้กินนี่กินนมปะ
กินบ่นม
กินนมปะ
ฮะ
กินแม่นมันเมื่อยยังไม่กินนะ
จ้ะ เอามาตึมมาตึม พี่มาตึมพี่
เติมกินนมเร็ว
ต้องบีจังซองก็ได้ว่าดีอะ
มันถือยังลง
ฮะ
ถือขนมอยู่
กินอยู่บ่กินอยู่บ่นี่ ฮะ
เห็นก็คอยได้อ่ะ
บ่เห็นบ่เห็น หมาหมีกับมาเราได้กันจับกล้องมาเลยกะ
ปูใจเลย
<laughs> คู่ใจหมาหมี วันชัยเคยป้อนมันนะมันจึงมานะ
ผู้ แม่ไปให้ลุงผู้ไปกินไป
ฮะนี่นมนี่มะกินนมนี่
ยาเป็นบ่
ถูยาไปไว้
บ่แม่นแนวกินนี่นี่นะ
ถูยาเอาไว้
มันก็เพิ่ง
นี่กินนม
สบายดีกับบนบแล้ว
มา เอาตึมแหละนี่ตึมหมอน
สองนิ้วสองนิ้วยันสองนิ้ว
ตึมลงตึมลง
งาน
<coughs> อุ้ย
สองนิ้ว
ไปกินยังไงนะ เห็ดเห็ด เห็ดเห็ด ยิ้มยิ้มยิ้มมา
แม่กันน้องไปหาผ่าน
งมงมซ้อมมางม
ยิ้มมายิ้มมายิ้มมา
นี่
แม่
อ่ะ
ได้ประมาณ
มา
เจอแต่ว่า
โอ้เสียดายได้สูเฮ็ดยังไงนะ
น้ำมันต้อง
พึ่งเฮ็ดแล้ว
อย่าละ
เอาตึมลง
ไม่เงินไฟ หลักเอามาของผู้บ่าว
นี่
นอนกินนอนกิน
หลัก ผู้บ่าวก็กินได้นั่นกระทบหมอออดยังปวกแห้ง
มันดูดบ่เป็นนั่น
ว่าแต่พ่อแต่หอดบ้านนม จะบ่าว
<laughs> ลุกลุกลุกเบิดเลยลุกลุก
แต่พ่อแต่หอดเพื่อนอยากไปใส่หมู
ลุกมา ไว้ไว้ไว้
ใจด้วยดีใจ
สินอนกินปะ
เวลามาอยู่บ้าน
ฮะ
เต้นไปหอดหมูเต้น
ลูกเด้อ
ลายกว่า
ลูกบ่อีลุงเจ้าลูกฮะ
หน่อย
ลูกเนาะ
ลายกว่า
หน่อยกว่า
ลุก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 มาจากเออคนเก่งลูกเองลูกเองเออ
คำเดียวคือว่าคำเดียวนะตอนนี้
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
คนจนอายนะจะบ่าวนั่นสายปฏิที่เขาเจ้านั่นนะ
แม่คอยตี้แท้มา
ลงเจาะ
นั่งลงนั่งลง
ประสาทเจอคนไหนลงขนาด
หนึ่งตาโลโล
อาจจะขึ้น นี่อย่างซื้อก็บ่ให้เบิ่งกล่องเดียวสัมปตีนนี่
มันเก่าก็
กล่องนะ กินบ่แม่
เคยขอตัดเอาดอก เอาใหม่ อืม
สวยอยู่ค่ะ
กินแม้ไอ้ลุงซื้อมาให้แล้วนี่
ลงไปทำไปเลยแหละ
มันซื้อมาให้จะน้อยว่าวอีกแน่ไหน
คือว่าแล้วรถมาเหือน
อือ
ธรรมดาเนาะ
อีลุงมาซื้อมาให้กิน
แต่มันบ่ขึ้นแล้วนะ มันบ่ขึ้นกับเจ้าอะนะ กับเจ้าอันเลยรายชื่อได้นะ
ยันไปใช่
ฮะ
ยันไปใช่
แล้วเขาเก่งแล้ว
มันบ่พอ
ตัวนี้
อันยัน
ไม่แคร์
ผู้อีลุงเอ๋ย
ตัวนี้ก็มีแอบบ่มี
แหม อีลุงถามกินบ่ขนมอื้อ
นางเหยียดแข้งซะด้วย
เราบ่ชัวร์เฮาหลักเงินนี่
โอ้ยเหยียดแข้งคักแท้นี่
แม่ด้วยแล้วนะเธอเป็นนี่แล้วนะแข็ง
หึ
เพราะว่าบ่ได้กินดอกขนม
ห่านจะเฮ็ดแหละ
เจ้าก็มีแล้วนะอ๋อ
บ่เฮ็ดไหมเฮ้ยกินกินกินบ่เฮ็ดนะเนี่ย
คอยสีขาวหัวสี
กินจะกินมื้อนี้แฮ่ง
เออเครื่องสีขาว
เฮ็ดจะม่ำอยู่
ที่ร้าน
หัวสี
ที่ร้านชา
ซื้อมาใส่
สบายดีก็บ่สบายเนาะเดี๋ยวนี้
ไข่มันกินดาวมาคนอื่นไปซื้อเปล่าให้ฉัน
ดังแล้วยิง ข้อยบ่สน
แต่ยังใส่เนี่ย
คันบ่ใส่แล้วมาก็สิใส่
กูได้คลิปจุบนเก่าเนี่ย
เว้าแล้วนะมันเป็นเพียงกูอยากก็ว่าแต่ว่าจะ
เนาะหยุดเนาะ เนาะ
สองนิ้ว
เห็นบ่พอจะเมื่อกิน
ตาก็ไหลตลอด
อื้อ
คอย
สองนิ้วเออเฮ็ดได้ลูกเออ ก้มลงไป
บัดเจ้าให้มื้อนั้นนั่นโอ้ย
ถ่ายคลิปของคือให้ว่างๆ
บ่
แต่ก็บอกว่าให้
มื้อนั้นแหละมื้อนั้นน่ะพี่ บ่ให้หน่อยหนึ่งเอ้ยยะ
เดี๋ยวสิดราม่าอีก
แล้วหมาค่อยนี่เกาหลีมัน
บ่เคยเห็นมันให้ปานนั้นนะมาถ่ายแต่ละเทื่อชุดนั้นป๊าดโตข้อยว่าเจ้ามือ
มันผิดใจ
มันเป็นวันนี้เป็นยังโทรศัพท์แม่โอ้
เฮ้ยตกนะเฮ้ยมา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 นี่นี่นี่อีลุงไหนนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่นี่นี่เอ้า นั่งลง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 
นั่งลงแม่ไว้คน
บ่มีเงิน
นั่งลงนั่ง
เก่งไว้
ซื้อจักหนัง
ลงนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงเอ้ยอย่า
แม่เบิ่งสิเบิ่งอ่ะ
อ่ะเก็บใส่กระป๋องให้นะ
มือข่อยบ่แว่เจ้ายังซี้เจ้าข่อยเนาะ มือข่อยบ่แว่เจ้ายังซี้อ้าวนี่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 
เก็บใส่เก็บใส่
เก็บใส่ มือข่อยบ่แว่แล้วซี้นำก้นข่อยโลด อืม พอตู้ไปใช่
อืม
พอตู้ไปใช่ก็อื้อ
อยู่กันป่ามีพี่สัง
มีหมักม่วง
เอาอยู่กันดิ อยู่กันดิอะไรอยู่กันดิป้ามาห
<laughs>
แม่ห่วงแม่ห่วง
อดจะดุนแล้ว
ไปนะ
โอ้ยอยู่ดองเอาผัวมานำผมเดี๋ยวนี้ค่ะ อยู่เขาแง่อยู่เดี๋ยวนี้
มักกันคือเก่าเนาะเถิก
เนี่ยได้ก็ได้เอาก็ได้บ่เอาก็บ่เอาก็ได้ได้ก็เอาบ่เอาบ่ได้ก็อย่า
มักกันคือเก่า ได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่าเนาะ
กันแล้วก็รุดหากันเลย
ได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่าเออรุดจำนั้นเลยยังเอาก็เอาไม่เอาก็อย่าแหละ
เปิดมาก็กินโลดเนาะเถิก
อย่านั่นนะเลยสามัก
เปิดมาก็กินโลดนี่
มาทางที่คือทางที่
แต่เขาบ่เข้าใจเอง ยังบ่เข้าใจว่าตกควายตัวนั้นนะเชียวควายที่แบบว่าคันว่าป้าห่างแต่ว่าได้เสียนะยังบ่เข้าใจตัวนั้นยังบ่ ยังว่าควายสองตัวก็ อยากใส่ทั้ง
ข่อยควายสามตัวเขายังได้ตัวเดียวนะ ตัวเขาขาสิค่อยเอาปลาเว้นค่อยเอาเพียงจักอย่าง เอาชีวิตตัวเองให้รอดเอาก็พอ
เออเฮา อยากป่า
โอ้ยมันดีโพดกับป้าแล้ว
อยากปลา บ่แม่นเขาอยากปลา
เฮาก็ต่างคนต่างอยากป่าเอ้าสิเอาหยัง
คันเขาอยากปลาบ่มีกันเขาก็บ่เคย
อืม
กินนมไป
มีผัว
กินบ่นมนะไปไหม
ยังรู้รสชาติได้ยังสิไปอยากได้
อีก10 ปีข้างหน้า
เขาจะกินบ่ได้ดอก
สองนิ้วสอง
บ่
แนมมา
นิ้ว
กูเห็นลูกจุกบ่
แนมพี่
สองนิ้วสองนิ้วไว้
แนมมานะเฮ้ย
<laughs> ผู้ใดผู้แนมนะไม่ลุงนะผู้
เฮ้ยแนมพี่ นี่เอาแนมมา
ออกนี่หลาย
ให้มันเห็นถูกเองมันเบิ่งเลย
คือเอาลีนออกหลายแท้
อันนี้เห็นบ่แต่ว่ามันบ่เบิ่ง
อ้าว
สองนี่เด้
เอาออก
ถูหยาได้ไหม
ถูหญ้าไปไว้
ถูหยาได้ไอ้
น้ำเห็นจ้ะเอ๋
ไว้คนเก่งไว้
บ่แม่นสิแต่งเกแต่งเกอยู่แล้วพ่อเขาว่าอีหลีบ่
อืม
หึ อืม
อ่ะพ่อนได้
เป็นจั่งใดไปตากแดดอยู่ไร่วานนี่หึ
พ่อนงามๆได้ไว้
น้ำตากลางหน่วย
คักบ่ไปตากแดดอยู่ไร่ มีแต่ไห้ เอ้าแหนมเบิ่งนี่
สองนี่หรือว่าเป็นว่าสองนี่เหรอ
แหนมมา
สองนิ้วใส่กล่องไว้
แหนม ยิ้ม
แม่เบิ่งจัง
แบบซึมๆ
ยิ่ง
ซึมๆอย่างนอนเบียบ่พอ
ยิงให้เขาดู
บ่ปากได้เอื่อยจ้ะ
หึ ไผหึ
บ่ได้มีปัญหานะลูกก็ได้ออกนำกัน
ออกเถอะ
เออชูเอาว่าเบียร์บ่พอ
หมู่พาอยู่
เนาะ
ให้เป็ดเนี่ยให้เป็ดเอาเลยดูว่าอีลุงให้เราเอานาได้สักหน่อยหน่อยว่าได้หมายว่าเราบ่ให้
มาเถอะมามาอยู่อ๋อจ้ะ
ดราม่าบ่ให้
ให้
ให้
เงิน
ลุงให้
อยู่
ไปซื้อขนมเลย
มาพี่พี่ป้าเด้อตัวนั้นน่ะ
ขอบใจลุงลูก
จุ่มเอ้ยขอบใจลุงได้ไหม
มันพลาดนะ
ขอบใจลุง
ใจลุง
น้ำ
นะ
เห็นยำหมุน
ได้เงินชื่อนมแล้วไว้
ปะโถสายตา
ถูหญ้าได้
สายตา
ถูหญ้าให้ลุงได้
สิส่งขึ้นได้เลย
มันเฮ
เผ็ดบ่
มาแล้วเสียใจไหม
เพจบ่
กินน้ำบ่
กินนมมานะกินนมมา
อืม
นะ
เกิดหมูซื้อใหม่แล้วเนาะ พอนั่นชื่อให้บ่ถือใจ
อย่าปากลายลูกเอ้
ไปสิถึงใจคือพอนี่
ยลุง
พอนี่มันคือพอทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้ก็ได้
ให้ลูก
พี่นามาเถอะพี่นามา
หัว
<laughs>
หัว
เวียนหัว นี่แม่พี่บากก็ได้นี่แล้วกันเด้อ
ว่าเพียงว่าขวัญก่อยเลยเนาะ
บ่
น้ำมาน้ำมา
ว่าน่าเย็นน่ะน่าเย็นน่ะ
ป้าป้าตอนนี้ป้า
น่าเย็น
กินกิน
กินน้ำเอง
โอ้
อุ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะเก่ง
ดวงเดียวยกอย่างเดียว
เก่ง อย่าว่าได้ใหญ่มาสายปาร์ตี้เถอะ
แน่นอนมือวานนี่เต้นน้ำพลอยมันมือ
ฮะ กินหลายเลยพอละ
จากแม่มันเรียกเลย เล่นอย่างเดียว
ปุ่มอยู่ก็ซักอยู่บุบบุบ ปลายอกยอกยอกนับมวยลงกัน
มามา มามาลุงวิมา
ที่ตายแล้วมึง
หากนมาแต่ลิ้นนะเถอะหิวน้ำหิวในแหละอ่ะจ้าจ้า
มันเป็น
พอแล้วพอแล้ว พอ พอ
ยัง ยังคอยบ่ ฮะ
พี่ชาย เขาก็เปิดไว้
บ่ ต้มบ่
ยัง
ให้เราเลย คือได้คอยบ่กินได้คือ
ชื่อเป๊ปซี่กินบ่เชียว
ไปเลยเถอะนอนตึมไปกินนมเลย
เออไปซื้อแป๊บซี่ไป
เป๊ปซี่น้ำก่อนไปขอยาอยู่ตรงนี้
กินแป๊บซี่เห็นไหมเลี้ยวก้อนแล้ว โย่โย่รถนะโย่
โยโย่รถนะโย่
เปิดไป เปิดมาเขา
หามาเลยบ่ค่ะ
คือมักเอาลีนออกแต่บ่เถอะฮะ
ปลาอยู่รถ
ฮะ คือมักเอาลีนออกแท้
ยังงุ่มบ่ได้ว่าจะไปจักความ
เฮ้ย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 
ตก ตกไปชีพี่มาอยู่ทางนี้
หัวปีแตกเราได้หาไหน
พี่มาอยู่ทางนี้
เห็นแต่ชิ้นจ่ายโลด
ไปเออ อายุอยู่
ปลาอยู่สองอย่าง ลูกรถท้องนะ ปลาให้ได้ขนมแก้ขนมเข้าปาก
มันรวยชีวิตนี้มีแต่เงินมีทอง
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไปเยี่ยมัน เดี๋ยวให้น้องเล่นก็แหละไม่หยานเอาเลย
ให้น้องลินก่อน จะน้อยจะมาเอา
จะน้อยจึงมาเอาเด้อ
มันบ่เพดอกจะน้อยจะมาเอาเด้อ
ขันแล้ว
เออมีการงอกมาจาก
อายไป พูดให้อายไปลูก
ให้อายไปจับไป
ของอายไป จะน้อยอายกินเอาให้อายไว้ พิษแล้วขันให้
เด็ดรถ
อ่ะคอยชี้จ้าง
เด็ดรถจบมัน
อ่ะ ไปแล้วจึงมาเอาเด้อโหลดเด้อไปเมื่อ
ชื่อเอาเลยบ่มาเอาได้
ขอบใจกันดีเด้
ชื่อเอาเลยเด้อบ่มาเอาเด้อ
คันบ่ให้กับพี่ได้ให้
โอ้
หายโดนมันเจาะเลย
เออลืม
เห็นมันไห้นั่น
เดี๋ยวมันเอาเดี๋ยวไป แม่นอนดีเลย
ฮะมันยังคาคอ
กินขนม
กินขนม
แย่แย่ไม่อร่อยเลย
บอเปื่อยเดี๋ยวมันนั่น
<laughs> น้าบ่าวตัวชื่อก็ซื้อตัวนี้มาให้กิน
ไปซื้อในต้มมันซื้อมือนานได้เกินต้มมือนานมันเปื่อยไว้
นะเถอะ ขนมไข่เราบ่ซื้อตกได้เฮ้ย ตกได้ตกได้ จะแม่นแซ่บบ่เถอะฮะ
ซีจ๋าแสบตั้งแต่เตินในขนมมัน
แซ่บไปได้ขนมเลย
ขนมมันน่ะซ้ำ
แสบ
ขนมเพชรตกเพชรจ้ะ
อย่าไปเช็ดแน่
เจ็บ
เอาบกหลวงดีเอาเมียหลวงนะ
ซื่อ เจ็บซื่อ
ไผวะไผว่าเสีย
หลวง
ที่ขานหลังสวย
ขอเหรอ
ไม่ได้ที่เนี่ย
บอก
คุ้มเดียวกันเด้ ยิ้ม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  เมื่อน่ะไม่ลุงเด้อมีหยังปบกอกอันนี้ฮะป้าปิดหลังใช่ หยุดหยุดหยุด
ก็บ่ฮู้แบบว่าถ้าไปเบิ่งรูปเทื่อตอนนั้นเขา
หยุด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 ปิดหลังใช่เลย
จักละบ่ค่อย
บ่ออกไม่รีดนะเถอะ ออกกันยัง ฮะ ออกยังรีดนะ
เขาเต็น เราเต็นคุ้มตอนที่เขาเรียน เข้าคุ้มเดียว
ถ้าแม่นบ่แม่นกลุ่มก็ได้
บรรยากาศ4 โมง แดดนอนเลย หันหน้ามันใส่ลุงไปนะอย่าหันหลังชนะ
ตกนายตกตกตกพี่มาอยู่ทางพี่มาอยู่ทางลุงพี่ไว้
มื้อหน้า มื้อหน้าบ่มาดอก
พี่มาอยู่ทาง
มื้อหน้าบ่มาเด้อ
เป็นแบบ แม่นบ่
มื้อหน้าบ่มาเด้อ ฮันเด้เป็นแนวหยอกเดี๋ยวปิดหลังใช่ <laughs> จะเฮ็ดเปียง หึ
จะปบบ่ลูกปบพี่ลุง เลยกินนมแล้วปบเอ้ย
จะปบข่อยเวอร์
เอาพี่มาพี่ มาอยู่
เสียงหลอด
รถไปช่วยกันจ้ะ จำบักแคทบางทางมาซื่อ สายตาเพิ่นนะ
อันอยู่บึนๆได้ไหม
แบบนั้นบ่มาเลย
หนน่ะหนน่ะ
มันบ่แม่นกินทุกอย่างแล้วจะยกกันเถอะ
มาเหมือนมันไปไทยเลยมามือเดียวเดี๋ยวนกมือ มือสุดท้ายมาแล้วก็กินตับนี่เลย
มันคือน้องเอง
คือก็ตัวโตแบบอย่างคือ
คือมดหัวหาง
อืม
คือบ่ได้เบิ่งข้างหลัง
นี่เราเถอะ
เขาว่าคือเอาเอง
อืออืออือ ลายไม่ไกลนะเถอะ เออ เจ้าเฮาให้ยาม ตกเด้อตกเด้ออย่ามาใกล้เด้ เดี๋ยวลุงเหอะเอาให้ อืออือ ตกเด้อเฮ้ยอย่ามาใกล้เด้บ่มาใกล้บ่มาใกล้ตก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  เออสิตกบ่ลงบ่ลง สิลงบ่จ้ะ ลงบ่ ฮะ ลงบ่หรือบ่ลงหึ ลงบ่หรือบ่ จะสิลงบ่ ลงเนาะ ลงเนาะลงบ่ ฮะ เมื่อบ่ เมื่อบ่หรือบ่ มาอยู่ในจำปีได้เมื่อบ่ หึ เมื่อบ่ เมื่อบ่หึ ລົງບໍ່ລົງຕາລາງ ຮະ ລົງລຸ່ມບໍ່ ລົງບໍ່ລົງລຸ່ມ ຮະ ເບິ່ງໃນໂຕໝີເຈົ້ານີ້.
ຂ້ອຍບໍ່ຊອບບໍ່ສົນ ບໍ່ໄດ້ຮູ້ສຶກມັກ ອັນນີ້ເວົ້າງ່າຍໆ ຂ້ອຍເຊີຍຢູ່ ບາງທີກໍຂ້ອຍປາກຂ້ອຍ
ໄປຂີ່ລົດ ໄປຂີ່ລົດບໍ່ ຮະ
ຖາມ
ຂີ່ລົດບໍ່ ຕົກ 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 ຕົກ. ໄປໃຫ້ການແລ້ວ ໄປໃຫ້ການກັບຕຳຫຼວດແລ້ວ ຢຸດ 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 ຢ່າລົງມາ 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 ຢ່າລົງມາ.
จักโมงผู้เจ้าป้าจักคนว่าแหล้วจ้ะ
ຊິໂດດຈ້ອງແລ້ວ.
เจ้าตัวเอาไปกิน แทงใจคอจนผู้เหลือแทงที่ของโคตร
ລົງບໍ່ ລົງດິນບໍ່
หัวใจกับ
ລົງແລ່ນເນາະ.
ມັນປົງໄວ້ຂ້າງສົບ.
ລົງຍ່າງບໍ່?
ໂຫດຂະໜາດ.
ລົງບໍ່? ຮະ ລົງ ລົງ ລົງໄໝຈ້ະ ຫານບໍ່ລົງ ຫຶ ເອົາ ຍ່າງ ຍ່າງ ຍ່າງ.
ເດ້ ທາງປະສົບການ
ປະສົບການທີ່
ມາເປັນ
ການສ້າງຄອບຄົວ.
ຈົບການໄອ.
ໄດ້ຜົວດີກໍໂອເຄ ຖ້າໄດ້ຜົວດີ
ກິນຢາ.
ວົງການນີ້ເຂົ້າອອກຍາກ.
ຖ້າໄດ້ຜົວດີ ຄອບຄົວແບບຄອບຄົວຜົວບໍ່ດີກໍຢ່າ ແຕ່ໄດ້ຜົວແບບວ່າດີນະ ແບບວ່າມີຫຍັງກໍຊ່ອຍຊູກັນໄປ ແຕ່ວ່າໂອເຄດີໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າ
ເອີ ແມ່ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຕ່າງຄົນຕ່າງກັນ ຖ້າຖອຍໄດ້ຖອຍໂລດ ບອກໄດ້ຢ່າງດຽວເທົ່ານີ້ເນາະອ້າຍ.
ໂອ້ຍ ກູຊິຕາຍ.
ຕາຍໂລດ.
ເຈົ້າເວົ້າຖືກ ເຈົ້າເວົ້າຖືກແລ້ວ.
ເອົ້າ ຂ້ອຍພໍ້ມາກັບໂຕເນາະ ຊິວ່າ
ມີແຕ່ປະມັນເນາະເຖີ ມີແຕ່ປະມັນ.
ຖ້າສອງຄົນຖືກກັນມັນກໍໄປລອດ ບໍ່ດີສ່ຳໃດ.
ຈ້າ ຊິຕາຍບໍ່ ກິນເບຍກັບຜູ້ບ່າວຈົນມັນບໍ່ໄອ ກິນເບຍກັບຜູ້ບ່າວຈົນບໍ່ໄອ ຜ່ານມາບ້ານ ອອກ ອອກ ອອກ.
ໄອຄືກັນ ກູອົດຍັງ.
ໄປ ໄປ ເມືອບໍ່ ເມືອນຳລຸງໄປ ຕົກນະເຮີ້ຍ ມາ ລົງຕາລາງໄປ ລົງບໍ່?
ເຈົ້າກໍເຈັບໝົດຫົວນີ້.
ລົງຕາລາງບໍ່?
ໄອອັນນີ້.
ລົງຕາລາງບໍ່? ລົງຕາລາງບໍ່? ເອີ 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 ໂອ້.
ຄືບໍ່ຖາມ ຖາມສອງຄົນບໍ່ຕອບ ມີແຕ່ອ້າງວ່າບໍ່ຈັກ
ອີ່ຫຼີຫັ້ນແຫຼະ. ລູກຂ້ອຍບ້ານຫ້ວຍນະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ ເດັກນ້ອຍໄປກິນນີ້ເດ້ ຈັກລຸ້ນໃດ ກໍຊິລຸ້ນທຳມະດາ ແອນດຣອຍທຳມະດາ.
ແຕ່ວ່າກໍພໍ່ແມ່ ພໍ່ມັນເຂົ້າໃຈ.
ແອນດຣອຍທຳມະດານີ້.
ເອີ ລາຄາບໍ່ແພງດອກ.
ເອົາໄປ ຍ່າງ ຊົບເກີບແລ້ວຍ່າງບໍ່ໄດ້ ຖອດອອກໂລດ. ມາເດີ ມາເດີ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້.
ກໍຄືກັນ ນາງກວດເລື່ອງບໍ່ ຜູ້ແນວບໍ່ໄດ້ແຕ່ງກໍໄດ້ຫານຳກັນ.
ບໍ່ແຕກໄດ໋. ດັງແລ້ວບໍ່ຢາກສະບາຍດີ ບໍ່ນົບມື ພຸ້ນ ຂຶ້ນນັ່ງ ເອົ້າ ເອົ້າ ເຮັດບາດນີ້ ເອົ້າ
ຫ້າມ ຂອງຂ້ອຍແຕກ
ແຕກແລ້ວບາດນີ້ ແປກບາດນີ້ ຂອງຕູ້ແຕກແລ້ວຮະ ແນ່
ທຸຍາແດ່ ທຸດູ
ບໍ່ທຸ ກິນລູກດຽວ
ທຸຍາດູລູກ ເບິ່ງ
ບໍ່ທຸ ກິນລູກດຽວເນາະເຖິກ ໃຫຍ່ແລ້ວບໍ່ເຮັດເນາະເຖິກເອີຍ ເດັກນ້ອຍອັນນີ້ແຫຼະ ໃຫຍ່
ນຳອີປ້າ ຈຸກໆ ທີ່ໄດ້ກະປຸກກະປ໋ອງ ເອົາວ່າທູເອົາແມ່ ທູເອົາແມ່ ທູ
ທູເນາະ.
ເອີ
ເອີ ທູ ທູ ທູຍາ ທູຍາ ໄວໆ
ທູລູກ
ທູ ທູ ທູຍາ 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 ທູຍາງາມ
ທູຍາງາມໆ ອ່ະ
ທູ ທູ
ມາ ມາ ເບິ່ງ
ທູຍາງາມໆ
ທູຍາ
ທູຍາ ທູຍາ
ທູເອົາແມ່ຕູ້ຈັ່ງໃຫ້ ອ່ະ ທູ ທູ ທູຍາກ່ອນ ທູຍາແມ່ລູກ ທູຍາງາມໆ ອ່ະ ທູ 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 ທູ
ທູ ທູ ທູ ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່
ອ່ະ ທູ ທູໄວ້
ທູຍາເອົາ ທູຍາເອົາ ທູຍາເອົາໄວ້ ອາຈາ ໂອ້ຍ ບໍ່ມ່ວນໂລດ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ແລ້ວ ໂອ້ຍ ໃຜເອົາບໍ່ຢູ່.
ເບິ່ງ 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 ຊິວ່າແນວໃດ? ທູຍາ ມົວທູຍາ.
ທູຍາງາມໆ ມາ ມາ ແນມາພີ້. ທູຍາງາມໆ ໄວໆ.
ທູຍາເດ້ລູກ.
ເອີ ຕອນນີ້ຮອດຍາມມາແລ້ວມາ ຕອນນີ້ກໍຊິມາຮອດຍາມມາແລ້ວໄປຝາກມາ
ແລ້ວໄປບອກວ່າແຕ່ຕອນມາ
ບໍ່ໄດ້ໄປປູກມັນບໍ່?
ໄປນຳແມ່ລິນເມືອບ້ານນັ້ນນະ ບ່ອນເຂົາ.
ເອີ
ແມ່ກໍໄປຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາພາໄປນຳ ໄປ
ກ່ອນແລ້ວມາປັບແລ້ວກໍຊິພັກເນາະ.
ທຸຍາແດ່ ລຸງຊິເມືອປະແລ້ວ ຜູ້ເວົ້າ ທຸໄດ້ລູກ.